อาทิตย์ที่แล้วนะครับแพนได้มีโอกาสทดลองใช้ Interactive Multimedia Display จากทาง Vertex นะครับแพนทดลองใช้เนี่ยเห็นว่าน่าสนใจเพราะว่ามีฟีเจอร์เยอะครับ รองรับ สอง ระบบปฏิบัติการก็คือ Android แล้วก็ Windows แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการใช้ในธุรกิจยังไง เดี๋ยววันนี้แพนมาสรุปให้ฟังครับ เล่าให้ฟังก่อนนี้นะครับว่าตอนที่แพนเห็นชื่อแบรนด์ Vertex ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกคุ้นๆ แต่ว่านึกไม่ออกว่าเขาเคยทำอะไรมานะครับก็เลยลองไป search หาข้อมูลดูนะครับก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Vertex เนี่ยอยู่ในวงการภาพและเสียงมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับถ้าเกิดใครไปตามห้องประชุมห้องสัมมนาโรงแรมหรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะเห็นชื่อแบรนด์เนี้แปะอยู่ในสินค้าหลายๆอย่างนะครับกลับมาเรื่องการรีวิวจอนะครับ Vertex Interactive Multimedia Display นะครับแพนขอแบ่งเป็น สาม เรื่องก็คือเรื่องของดีไซน์สเปคแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เรื่องของประสบการณ์การใช้งานครับสำหรับการดีไซน์นะครับก็จะดู simple นะครับความหนาเนี่ยไม่หนามาก ถ้าเกิดเราติดไปกับผนังเนี่ยก็จะค่อนข้างเนียนไปกับผนังเลยนะครับแต่เราสามารถยึดขาตั้งแบบนี้เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับขาแบบนี้อันนี้ต้องซื้อเพิ่มเพราะว่าสามารถปรับขึ้นลงได้ แต่ขารุ่นที่เขาแถมมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ปรับขึ้นลงไม่ได้ครับขนาดหน้าจอมีให้เลือกอยู่ ห้า ไซส์ครับก็คือ หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้ว แปดสิบหก นิ้ว เก้าสิบแปด นิ้ว แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ นิ้วนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือขนาด แปดสิบหก นิ้ว ซึ่งก็จะเหมาะกับการใช้งานประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ คนนะครับ เรามาดูการดีไซน์ก่อนแล้วกัน ขวาล่างนะครับจะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเพิ่มลดเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะมีปากกาให้ สอง อันนะครับ ซึ่งเป็นการยึดติดแบบแม่เหล็กแบบนี้ ก็ค่อนข้างสะดวกในการใช้งานนะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับจะมีพอร์ตนะครับที่เป็นการแชร์ระหว่าง Windows กับ Android นะครับ มีทั้ง ยู เอส บี Type A มี Type B มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี ยู เอส บี C นะครับ แต่ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีพอร์ตอีกเยอะเลยนะครับ มีทั้ง ยู เอส บี Type A Type B Type C มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี ดี พี หรือว่า Display Port รวมถึงมีพอร์ต แลน ให้ด้วยครับ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีกล้อง เอ ไอ นะครับที่มีไมโครโฟนในตัว กล้อง เอ ไอ เนี่ยจะสามารถจับตามตอนที่เราเคลื่อนไหวได้ แต่ว่าอันนี้เป็นออปชันที่ต้องซื้อเพิ่มครับ ถัดไปนะครับเป็นเรื่องของสเปคบ้างแพนแบ่งเป็น สอง อย่างแล้วกันก็คือสเปคภายนอกหรือว่าสเปคหน้าจอนะครับกับสเปคภายในที่เป็นเรื่องของ Windows กับ Android นะครับมาเริ่มกันที่สเปคหน้าจอก่อน จอ Vertex Interactive Multimedia Display ตัวนี้นะครับใช้แผงหน้าจอแบบ Amorphous Silicon ที เอฟ ที แอล ซี ดี หมายถึงว่าเป็นหน้าจอที่ดีกว่า ที เอฟ ที ทั่วไปให้มุมมองที่กว้างกว่าได้สีสันที่ดีกว่านะครับแล้วก็หน้าจอเป็นแบบด้านเพื่อช่วยตัดแสงสะท้อนนะครับทำให้มองได้ชัดขึ้นเป็นแผงจอด้านเนี่ยก็จะทำให้การทัชเนี่ยได้การรอยขีดข่วนได้ดีนะครับความคมชัดของจอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค ความสว่างสูงสุด ห้าร้อยเก้าสิบ นิตครับตอนนี้เราเปิดเป็นสว่างต่ำสุดแต่แพนลองเปิดแบบสูงสุดให้ดูนะครับ นี่ เห็นว่าสู้แสงการประชุมได้ดีมากนะครับถ้าอยู่ในห้องประชุมเนี่ยและอีกอย่างที่น่าสนใจนะครับก็คือเวลาที่เรามองด้านข้างแบบนี้สีก็จะไม่ค่อย drop นะครับเรียกได้ว่าอยู่ที่ไหนของห้องประชุมเนี่ยอยู่บริเวณไหนนั่งข้างแค่ไหนสีก็ยังดูชัดเจนอยู่ครับ สำหรับสเปคภายในนะครับ ในฝั่ง Android เนี่ยจะเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น ARM Cortex เอ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เอ ห้าสิบสาม ให้ แรม มา แปด กิก ให้หน่วยความจำมา หกสิบสี่ กิกครับ ส่วนทางฝั่ง Windows นะครับ ใช้เป็น Windows สิบ ใช้ ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า หรือว่า ไอ เจ็ด เป็น Intel นะ ซึ่งก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็น ไอ ห้า หรือ ไอ เจ็ด ใช้เป็น Gen สิบเอ็ด นะครับ ให้ แรม มา แปด กิก ให้หน่วยความจำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับแพนมองว่าการที่จอตัวนี้นะครับ มีทั้ง สอง ระบบปฏิบัติการเนี่ยทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการใช้งานมาก ถ้าเกิดจะมีแบบฝ่าย Marketing หรือ Creative เนี่ยมา brainstorm คุยงานกัน ใช้แค่ทางฝั่ง Android ก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องเปิดโปรแกรมเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็น Data Analysis หรือเป็นโปรแกรมบัญชีต่างๆนะครับ มี Windows ไว้ก็อุ่นใจกว่า และที่สำคัญนะครับในฝั่ง Windows เนี่ยเขามาเป็นโมดูลครับ หมายถึงว่าจอเนี่ยจะสามารถใช้ได้นานขึ้น เพราะว่าจอเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดต้องการจะอัปเกรดฝั่งของ Windows เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนโมดูลด้านหลังตามรุ่นตามเวอร์ชันใหม่ๆได้นั่นเองครับ มาพูดถึงประสบการณ์ใช้งานกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าหน้าจอ Vertex Interactive Multimedia Display ตัวนี้เนี่ยมีหลายฟีเจอร์มากๆนะครับ ถ้าเกิดจะให้พูดทั้งวันเนี่ยพูดไม่หมดแน่นอน เอาเป็นว่าแพนมายกตัวอย่างการใช้งานแล้วกัน การใช้งานที่ทุกคนน่าใช้ได้บ่อยที่สุดนะครับ ก็คือการใช้เป็นไวท์บอร์ดนั่นเอง ซึ่งรองรับทั้ง Android แล้วก็ Windows นะครับ ในฝั่ง Android เนี่ยก็จะมี tool ให้ใช้ประมาณนี้ก็คือเขียนได้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ นะครับ รวมถึงสามารถใช้มือลบได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถวาดเป็น shape ต่างๆได้นะครับ สมมติว่าเราใช้เป็นสื่อการสอนเนี้ยวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ชี้ให้ดูว่าด้านนี้คืออะไร อย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบให้ดูได้นะครับ ด้านนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะนอกจากนั้นเนี่ยเวลาสมมุติว่าเราจะทำ quiz นะครับ สามารถ add browser add รูป add ตารางขึ้นมานะครับ รวมถึงมีแบบนาฬิกาจับเวลาด้วย อันนี้ก็เป็นของฝั่ง Android นะ แต่ส่วนของฝั่ง Windows นะครับ เราก็กดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด โอ พี เอส ตอนที่เราเขียนเนี่ยมันจะมีการ dim จอด้วยนะ ซึ่งแพนว่าดีมากนะ คือเราปล่อยไว้สักพักเนี่ยจอจะสว่างใช่ไหม แต่เวลาที่เราเขียนอ่ะจอจะมีการ dim ลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อตอนที่เราเขียนเนี่ยจะได้ไม่แสบตานะครับ ก็จะมีกราฟิกที่เยอะกว่าในฝั่งของ Android นะครับสำหรับฝั่ง Windows สามารถแบบวาดรูปสี่เหลี่ยมได้ มีการบอกมุมให้สำหรับใครจะแบบเอาไว้สอนหนังสือสอนเลขเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ปรับมุมต่างๆได้ ปากกาก็มีหลายแบบ มีทั้งเป็นแบบพู่กันด้วย พู่กันเป็นแบบนี้ แล้วก็มีการใส่เครื่องมือเนี่ย เล่นแผ่น สมมุติเราจะแบบเฮ้ยมีกี่คนกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์สุ่มกันอะไรเงี้ยสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับเพนมองว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ทั้ง สอง อันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android แล้วก็ Windows เนี่ยมีความไวในการเขียนที่เท่า ๆกันเลยครับ รูปแบบการใช้งานต่อไปนะครับก็คือใช้เป็นคอมในการประชุมออนไลน์นั่นเอง ซึ่งสามารถใช้ทั้งตอนที่เราอยู่ในโหมด Android นะครับแล้วก็ Windows เลยนะครับใน Android ก็มีเนี่ยผมลองโหลดมานะครับ Google Meet Zoom Microsoft Teams ใช้ได้หมดนะครับถ้าจะให้ง่ายเนี่ยแผนว่าใช้ใน Windows ค่อนข้างง่ายกว่าอันนี้ลองเปิดเป็น Microsoft Teams นะครับ เรากด Start Meeting เหมือนเรากดในคอมเลยนะครับ แล้วก็ Meeting ได้เลย อันนี้อย่างที่บอกว่าในกล้องเป็น option เสริมนะ ซึ่งเราสามารถเปิดกล้องได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อกล้องตัวนี้สามารถต่อเว็บแคมที่เป็น ยู เอส บี ได้ ถ้ามีไมค์ในตัวก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นลำโพงก็ทดลองมาแล้วนะครับ เสียงดังฟังชัดดีครับ รูปแบบการใช้งานถัดไปนะครับ แพนทดลองใช้เป็นจอ present งานครับ ต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดคุณใช้อุปกรณ์ที่เป็น iOS หรือว่าเป็น macOS เนี่ยสามารถแชร์โดย Mirror เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้แพนลองถือ iPhone อยู่นะ เดี๋ยวแพนจะลอง Mirror Screen ขึ้นไปนะครับ เรากด Screen Mirror นะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ สอง ตัวก็คือจะเขียนว่า eShare แล้วก็มี สอง เลขนะครับ สอง เลขนี้หมายถึงอะไร หมายถึง สอง ระบบปฏิบัติการ สามารถแชร์ขึ้น Android ก็ได้ สามารถแชร์ขึ้น Windows ก็ได้นะครับอ่ะผมจะแชร์รูปเล่าเรื่อง present ให้ฟังอย่างเงี้ย ก็จะสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยผมไปที่นี่ที่นั่นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากทำอะไรมากกว่านั้น หรือว่าคุณใช้ระบบปฏิบัติการอื่น ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Android เนี่ย ให้โหลดแอปที่ชื่อว่า eShare ครับ ซึ่งใน iOS ก็มีเหมือนกัน eShare เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ พอกดตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เรา Connect ก่อน เหมือนกัน สอง อันเลย ก็คือ Windows หรือว่า Android นะครับ สมมติแพน Connect ไป Android พอ Connect ปุ๊บเนี่ยแพนสามารถทำได้เยอะมาก ฟีเจอร์แรกนะครับคือแพนสามารถแชร์รูปได้ อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ ก็แชร์รูป แชร์วิดีโอหรือว่าเสียงได้นะครับ ซึ่งก็สามารถให้เสียงเนี่ยออกผ่านทีวีจอตัวนี้ได้เลย สาม คือเปิดไฟล์ครับ สมมุติแพนลองเปิดไฟล์สักอันหนึ่ง เราสามารถใช้เป็นเมาส์ได้ ก็จะมี cursor ขึ้นมาบนจอเห็นไหม แล้วก็ response ดีนะ เร็วมากนะครับ สามารถกดคลิกได้เลย หรือจะเป็นการ touch ก็ได้ครับปึ๊บ อ่า นี่เป็นการ touch นี่นะครับ เนี่ยแล้วเร็วมากเห็นปะดูดิ กดเป็นคีย์ได้นะครับ เหมือนเป็นแบบลูกศรเนี่ยเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนได้ มันก็จะเลื่อนเลื่อนไปตาม cursor เห็นไหมหรือว่าจะเปิดเป็นแอปอย่างเงี้ย หรือเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยก็ทำได้ เพราะฉะนั้นทำได้เยอะ อีกอย่างที่น่าสนใจนะครับ คือสมมุติว่ามีการเปิดสไลด์อยู่แบบนี้ คุณสามารถใช้ eShare เนี่ยแอปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android Windows เนี่ยทำการ Mirror จอได้ พอผมกด Mirror ปุ๊บเนี่ย จอที่แสดงอยู่บนนี้จะมาขึ้นบนในมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถ้าเกิดมีการแก้หรือมีการพูดคุยตรงนี้ สมมติเลื่อน เห็นปะเลื่อนตามเลยนะ นี่เลื่อนตามเลยนะ แต่ถ้ามีการเขียนนะครับ annotation สมมติว่าผมเน้นคำนี้ปึ๊บ ก็จะขึ้นในนี้ด้วย สมมุติว่าอ่ะผมเป็นผู้ประชุมอยู่ตรงนี้นะ ผมบอกว่าเฮ้ยมี feedback อะไรไหม เราสามารถกดตรงนี้ครับ เพื่อวงบอกได้เฮ้ยผมว่าตรงเนี้ยควรปรับแก้ครับ มันก็จะขึ้นทันทีเลยเนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งผมมองว่ามันสะดวกมากนะครับ แล้วก็สามารถ share screen รวมถึงสามารถทำแบบนี้ได้ครับ เปิดกล้อง โชว์ให้ดู ได้ สมมุติคุณแบบกำลังถือสินค้าบางอย่างบอกว่าเออเนี่ยปากกาเนี่ยมันดีมากเลยนะทุกคนก็สามารถใช้งานได้ คือผมมองว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างครบถ้วนเลย อันนี้นะครับคือการ share screen ซึ่งผมมองว่าโอ้โหทำได้แบบ ทุกวิธีการที่คุณอยากจะทำเลย สุดท้ายนะครับแพนได้ทดลองใช้ระบบบริหารจัดการอุปกรณ์นะครับที่ทาง Vertex เนี่ยเขาใช้เป็นของ Ergo ดี เอ็ม เอส นะครับซึ่งให้ข้อมูลที่ละเอียดมากก็คือบอกเลยว่ารุ่นที่เราใช้อยู่รุ่นอะไรมี serial board นะครับบอกว่าตอนนี้มีการใช้โปรแกรมอะไรกิน ซี พี ยู ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงเนี่ยสามารถควบคุมอุปกรณ์แบบ real time ได้นะครับเช่นสมมติว่าคนที่ใช้งานเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมา เปิดแอปบางแอปไม่ได้เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ว่าตอนนี้เขาเปิดอะไรอยู่ เจอปัญหาอะไรแล้วก็สามารถสั่ง reboot สั่ง restart สั่งปิด แล้วก็สามารถควบคุมการขยับต่างๆ ได้นี่แบบนี้ มีคนมาขยับของผมเรียบร้อยนะครับ นั่นแหละมันสามารถควบคุมได้นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกกับฝ่าย ไอ ที Support จะได้ไม่ต้องเข้ามาหน้างาน สามารถควบคุมผ่านคลาวด์ได้เลยครับ มาพูดถึงข้อสังเกตนะครับที่กองบรรณาธิการแบไต๋ของเราได้พบเจอนะครับ จากที่แพนเห็นเนี่ยก็คือมีปากกาสองด้ามแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเขียนพร้อมกันได้หลายคนนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดตอนเขียนเนี่ยเราก็จะต้องให้แค่หัวปากกาเนี่ยสัมผัสที่จอเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดอุ้งมือเราไปสัมผัส หรือว่าแขนเสื้อเราไปสัมผัสเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเขียนที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องตั้งใจเขียนลอยขึ้นมานิดนึงแบบนี้ครับ สรุปเลยนะครับ หน้าจอ Vertex Interactive Multimedia Display เนี่ยเป็นหน้าจอที่มี สอง ระบบปฏิบัติการครับ ก็คือ Android แล้วก็ Windows ทำให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เหมาะกับการทำงาน แล้วก็เหมาะกับการใช้ในองค์กรด้วยสำหรับราคาเริ่มต้นนะครับของรุ่น หกสิบห้า นิ้วอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ราคานี้เนี่ยรวมการรับประกัน On-Site Service สาม ปี หรือว่าการซ่อมถึงที่เลยสำหรับขนาดอื่นๆ แล้วก็ออปชันอื่นๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง Line Official Account vertex underscore th ส่วนช่องทางติดต่ออื่นๆเนี่ยเดี๋ยวแพนใส่ไว้ให้แคปชั่นด้านล่างครับ